อ่ะกราบทักทายสบายดีแล้วก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุผู้สุคนที่เข้ามาเบิ่งมาชมแล้วก็มาติดตามบ่าวบุญชนบท มื้อนี้ก็อยู่เฮือนทุกคนเลยกลับมาแต่ไฮ่แต่นานะไปไฮ่ทุกคนมื้อนี้ก็ไปตัดลำมันทุกคนเลย กลับมาก็ค่ำแล้วแหละมาหาเฮ็ดแนวอยู่แนวกินแลงทุกคนเลยเมนูอาหารแลงทุกคนก็สิลาบหมูป่าคือเก่าทุกคน ก็ยังอยู่กับเมนูหมูป่าคือเก่าทุกคนลาบจักหน่อยนะพอได้จำ อันนี้เขาก็จี้บักพริกมาสิตำแจ่วทุกคนเลย แล้วก็อันนี้เป็นน้ำน้ำปลาแดกเขาอ๋อมาทุกคนอ๋อมาสิเอามาใส่น้ำลาบนะเว้ยฮ้อน อ่ะมาเบิ่งมาชมนำกันทุกคนเลยว่าสิมีหยังแหน่เฮาเฮ็ดนะ ก็ส่วนประกอบก็สิมีซี้นหมูทุกคนแล้วก็ใส่พริกแล้วก็ใส่สะระแหน่หน่อยหนึงแล้วก็ต้น เขาเอิ้นหยังวะผักบัวนะทุกคนลาวเอิ้นนะหรือว่าต้นหอมนั่นแหละแล้วก็สะระแหน่ แล้วก็ผักชีหอมทุกคน อ่ะวันนี้เฮาก็สิตำบักพริกก่อนทุกคนเลยตำบักพริกแล้วเอาลงนะ สบายดีอีกเทื่อหนึงทุกคนเลยสบายดีตอนค่ำๆเฮ็ดแนวอยู่แนวกินแลงนะมื้อนี้ ก็สิตำบักพริกก่อน อื้อหืออายเขาดังเบิด อ่ะได้แล้วทุกคนบัดนี้ เฮาก็สิเอาเอาเทลงเลยทุกคนเฮาก็พริกเทลงเรียบร้อยทุกคนก็สิเอา อันนี้ก็เป็น จ่องที่เฮาตักน้ำปลาแดกไปอ้อทุกคนเลย ใส่เกลือลงไปจักหน่อยทุกคน โอ้ย โอ้ยพริกเขาดัง เอาน้ำปลาแดกลงก่อนทุกคนเลย เฮ็ดแบบลักษณะเป็นลาบนะลาบจักหน่อยนะทุกคนให้มันมีน้ำจักหน่อย นะ ได้น้ำทุกคนมีน้ำจักหน่อยนะ เพื่อเฮาใส่ผักใส่หยังพอดีงาม จากใส่น้ำปลาแดกเรียบร้อยนะทุกคนเฮาก็ เอาแป้งนัวใส่ทุกคนบัดนี้ แป้งนัวใส่ บ่ใส่เบิดมันสิโพด ใส่แล้วเฮาก็คนก่อนทุกคน คนมันเข้ากันให้แป้งนัวละลายนะ แล้วเฮาจังเอาข้าวไหม้ใส่หรือว่าข้าวคั่วนั่นเองทุกคนเด้อ ลาบหมูป่าทุกคน เอาน้ำปลาร้าลงไปอีกจักหน่อย หมูป่าก็เฮาไล่มาแต่มื้อก่อนนะทุกคนมื้อที่ถือกับดักพันบุญดักขาดแล้วก็ ส่วนนายพรานใหญ่เพิ่นไปนำทุกคนเด้อไปก็มานจบเจือ เฮาใส่พริกแล้วใส่แป้งนัวแล้วทุกคนแล้วก็เอาข้าวคั่วใส่ทุกคนเด้อ นะข้าวคั่วใส่ นี่ ใส่ข้าวคั่วลงไปทุกคน ว้าพริกเขาดังแสบดังนะ ก็ได้มาแบบนี้ทุกคนเด้อ แล้วเฮาก็สิเอาผักนี่ลงทุกคน เฮาก็หาบักนาวก็บ่มีทุกคนเลยก็สิได้ไปเก็บเอาอยู่กกนั่นนะกกเพื่อนบ่าวบุญเองทุกคนเลย มีบักนาวเฮาปลูกไว้อยู่อันนี้นะคอกเป็ดอยู่กับคอกเป็ด มันเป็นบ่ทันก็แม่นไปซื้ออยู่ห้านทุกคนเลยเอาไปเบิดสองหน่วยสิก็มีพอได้กินอยู่ทุกคนกำลังปรุงใหม่ก็มี ปรุงใหม่ก็หลายอยู่นะ หลังจากไล่บักนาวแล้วทุกคนนะเฮาก็เข้าไปเอาไปล้างแล้วก็เข้าไปเฮ็ดกินทุกคนเลย ไปแต่งกินในเฮือนนะ เฮ็ดลาบหมูคือเก่า บักนาวมาแล้วทุกคนนะก็สิ ปาดปาดก่อนปาดบักนาว หรือว่าฟานบักนาวทุกคนนะ <coughs> เอาสองเปียงพอทุกคน ก็สิเอามาบีบลง ลาบนี่นะ อันนี้เราก็เอาบีบมะนาวใส่แล้วทุกคนก็เอาผักนี้ลงบัดนี้ อาหารแลงทุกคนมื้อนี้เมนูลาบ หมูป่าคือเก่าทุกคนเลย ลาบเนื้อหมูป่านะ พอดีแล้ว มื้อหนึ่งทุกคนแล้วคาบหนึ่งนะภาษาลาวเอิ้นว่าคาบหนึ่ง มื้อหนึ่งอาหารอาหารแลงนะทุกคน อ่ะบัดนี้ก็บ่าวบุญสิขออนุญาตซีมมาก่อนทุกคนเลย แซ่บแล้วไปเฮ็ดเรียบร้อยแล้วทุกคนก็ถามแม่บ้านเพิ่นยังสิซุปหน่อไม้นะเพิ่นต้มหน่อไม้หน่อไม้ดองทุกคนหน่อไม้ขูด ไปเฮาก็สิไปเบิ่งหัวข่าก่อนทุกคนไปหมกเฮาหมกหัวข่าว่าสิมาเฮ็ดแจ่วหนังแจ่วหนังหมูป่านะทุกคน พุ่นแหละเฮาหมกไว้อยู่เฮือนแม่เฒ่าเฮาก็เอามาแล้วทุกคนเด้อ หมกหัวข่านะ เฮาก็สิไปทุบๆก่อนทุกคน อ้ายฮ้อนๆๆๆเอาข่ามาทุกคนมาทับแล้วนะ ทับข่าเรียบร้อยทุกคนเลย เดี๋ยวสิเฮ็ดแจ่วหนังนี่นะนะเพราะว่าซ้ำแม่บ้านเพิ่นอันนั้นหน่อไม้แล้วทุกคนนะนี่ก็หมกพริกข้าวจี่สิเฮ็ดแจ่วนะ เฮ็ดแจ่วหนังทุกคนพอได้ไว้ให้ ลูกให้เมียกินอยู่บ้านมื้ออื่นพันบุญสิขึ้นภูอีกทุกคนเลยไปยามกับดัก ส่วนประกอบของแจ่วตัวนี้ทุกคน ก็มีหนังแล้วก็มี กระเทียมจีจีกระเทียมที่เราไปหมกคือกันทุกคนนะแล้วก็ข่าหมกนะ ไปหมกไฟ อันนี้ก็เป็นลาบหมูที่เราเฮ็ดเรียบร้อยแล้วทุกคนรอท่าแต่กินถ้าแม่บ้านเพิ่น โอ้หน่อไม้แล้วนะโอ้หน่อไม้แล้วหรือว่าอ้อหน่อไม้แล้วก็สิเอามากินกับทุกคนนะ ซอยข่าทุกคนนะ หรือว่าหั่นข่านะสิเอาไปเฮ็ด แจ่วบองทุกคนแจ่วแจ่วหนังหมูป่านะ อ่ะเมนูที่สองทุกคนเลย ก็เฮ็ดแจ่วนะเฮาก็ อันนี้เฮาก็ตำ พริกกับ กระเทียมที่เฮาเอาไปหมกมาแล้วทุกคนเลย ตำใส่แล้วก็เฮาสิเอาข่าที่เฮาไปหมกลงอีกทุกคนบัดนี้นะ อื้อหือ <coughs> เฮาก็สิเอาลงไปตำอยู่รุมพุ่นเนาะทุกคนเลย อึบโอ้ลายตาแล้วบาดนี้ ไปใช้ดอกว่าผู้ไทยหน่อยนะ บ่าวผู้ไทยหน่อยเอ้ยก็ได้ ขั้นตอนตำทุกคนเลย ตำจนว่า มันเข้ากันพุ่นเลยทุกคนจนว่าข่ากับ กระเทียมที่เฮาไปหมกเข้ากันจนมันเหนียวทุกคนนะเฮาก็จังเอา หนังหมูมาลงทุกคนเลย โอ้โหเหี้ย บัดนี้ก็สิ <coughs> เอาหนังลงทุกคนเลยนะได้หน้าตาเนี่ยนี่เฮาตำมาก็แหลกเติบแล้วทุกคนเลย เอาหนังลง โอ้โหบาดนี้คักๆเลยทุกคนเลย เจียวบองหนังทุกคนเลยเฮ็ดได้กินในครอบครัวนะ พอได้ ให้ ลูกเต้าจำกินยามมื้อเช้าทุกคนเลยมีปีกมีจีกันมากับก็แซ่บคือกันทุกคน ปิ้งปูปิ้งปลาปิ้งซีนปิ้งหยังก็เข้ากันน้ำลำเลยทุกคน ร้อยเลยทุกคนเลยเป็นเบอร์เบอร์กล่องว่ะ โอ้ถ่ายไก่ผลเบอร์เนาะ เรียบร้อยเลยทุกคนเลยแจ่ว แจ่วบองแจ่วบองทุกคนเลยแจ่วบองหนัง แล้วก็เอาเข้ากระปุกไว้ทุกคนเลย นะสิไขให้เบิ่ง ได้ได้เติบทุกคน มื้ออื่นมื้ออื่นเฮาก็ขึ้นภูก็สิได้ตักเอานี่แหละทุกคนไปกินนะ เอาตักใส่ถุงยางไป อาหารกับทุกคนเลยมีแจ่วบองแล้วก็ลาบหมูป่าแล้วก็หน่อไม้ทุกคน มื้อนี้มามามาทุกคนมากินข้าวนำกัน
สบายดีคนมาเด้อกินข้าวนำกันเด้อสบายดีทุกคนมาเด้อกินข้าวนำกันเด้อ สวัสดีทุกคนมาเด้อกินข้าวนำกัน
แม่หวานก็ยัง เมียนเครื่องอยู่ทุกคนมามามาทุกคนกินข้าวนำกันมื้อนี้ ก็เมนูก็มี อันนี้แหละผักกับกับผักกบหยอดเดียวลงมานี่ เมนูก็มีโอ้หน่อไม้ทุกคนนะหน่อไม้แล้วก็แจ่วบองทุกคนที่เราเฮ็ดเมื่อกี้แจ่วบองหนังนะ แจ่วบองหนังแล้วก็ลาบหมูป่าทุกคน มามามากินข้าวนำอ่ะมามามาทุกคนกินข้าวนำกันโอ้ข้าวก็เหนียวได้มากอีหลีมื้อนี้ ว้าโต กินคำใหญ่เลยบัดนี้ อืม
สบายดีทุกคนเลิกกินข้าวกันเด้อ
มามามาทุกคนบัดนี้ลงมือแล้วบัดนี้
สาย
แจ่วบองหนังทุกคนเลย อืม
กินไม่เคยกินกินวุ้น
อาหารทุกคน กินไปกินมาก็เบาบาง บ่าวบุญแสบเขาแห้งจะเกลี้ยงตับ
ความมาติด
แสบเขาแห้งทุกคนนะ ที่แท้เพิ่นหิว <laughs> เฮ็ดเวียกโรงเรียนดื่มกินข้าวทุกคนจนบ่าย
ตกแล้วนะ
ยังเหลือแม่บ้านผู้เดียวทุกคน เพิ่นยังกินข้าวอยู่
ในบ้านกินแซ่บ
แม่บ้านเพิ่นแซ่บแห้ง
แต่ตอนนี้เลยนะ
ลาบลาบหมูก็จนเบิดทุกคนได้เกลี้ยงตับเลย ที่เขาแซ่บนะแม่บ้านช่วงนี้ อ่ะวันนี้ก็กินข้าวกินน้ำแล้วเรียบร้อยทุกคนเลยแม่บ้านเพิ่นก็เมียนพระเขาแล้วก็ลูกสาวเอาข้าวไปเกลือลงมานะ ส่วนบ่าวบุญก็เขาบ่นอนนะทุกคนเลยหนาวหลาย มื้อนี้ก็อยู่เฮือนอยู่ซ่านคือเก่าทุกคนบ่ได้ไปบ่ทันขึ้นภูนะ โอ้เป็นกระเพาะทุกคนขอโทษขออภัย ก็ อยู่เฮือนไปไร่ไปไร่ก็ ไร่ก็ไร่อยู่ตามไร่ตามนาเนี่ยนะทุกคนไปเบิ่งงัวควายมันหมุนหัวนะก็เลยไป ไปซ่อมแซมหัวทุกคนแล้วก็ไปตัดลำมันนำเด็กๆพอกลับมาก็มาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินสู่ลูกสู่ครอบสู่ครัวกินทุกคนแล้วก็ พากันกินข้าวเรียบร้อยแล้วบัดนี้ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายทุกคนก็ขอขอบอกขอบใจพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆท่านที่เข้ามาเบิ่งมาชมมาติดตามบ่าวบุญชนบทนะ คลิปนี้ก็ขอฝากสำหรับทุกคนพบๆกับบ่าวบุญใหม่ในคลิปต่อไปทุกคนสำหรับคลิปนี้กล่าวคำว่าสบายดี